สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านที่ติดตามชมช่อง Mama Style Mama Style ไม่ได้ไม่ได้ Mama ตายนะคะ Mama Style Mama Style บายพจมานสว่างในอารมณ์นะคะ วันนี้นะคะพจมานจะมาอะไรเหรอคะ วันนี้พจมานก็ไปตลาดอีกแล้วค่ะ ได้อะไรมาอีกแล้วอุ้ยได้ชุมือสู้เว้นไม่อยากเว้า ก็เป็นพืชผักสวนครัวบ้านเรานี่แหละนะคะ ที่ทำกับข้าวเนาะเออก็อยากจะมาแนะนำให้รู้จักกันนะคะ ทุกคนก็อาจจะบอกว่าโอ้พจมานเจ้าสิบ้าจะบอกอยู่บ้านข่อยก็มีแมนค่ะ บ้านเจ้าก็มีข่อยก็อยากบอกค่ะนี่ <laughs> เอออยากบอกให้รู้ว่าฉันชอบเธอพูดนะพูดนะ ก็ว่าเป็นหยังบอกแล้วบอกอีกก็ได้นะคะเนาะอืมเมื่อนี้นะคะเออเออพจมานก็ได้ใบนี้มาค่ะเนี่ย <sighs> ชื่นใจ ภาษาอังกฤษนี่แหละค่ะ ภาษาอังกฤษว่าไหนค่ะ ภาษาอังกฤษว่าถ้าอ่า basil basil โอ้ยคือสิเว้าอะอันบางคนเพิ่นสิว่าโอ้ยก็แค่ basil basil ข่อยว่าคันสิภาษาอังกฤษอีหลีเขาสิว่าเรียกเอ่อ basil โอ้เว้าถูกบ่เนาะค่ะนี่เนาะ basil basil นะคะ basil B A S I L นะคะ basil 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 ค่ะว่าอันถ้าเป็นคนไทยบางคนก็จะเรียกง่ายก็คือไทย basil นะคะ basil ไม่ใช่นะคะเอ่อ basil ก็เป็นศัพท์ของเอ่อเขาเรียกอะไรนะคะ คนบ้านบ้านบ้านคนไทยบ้านเฮาเขาเจ้าเอิ้นน่ะเนาะเขาเจ้าเอิ้นน่ะโอ๊ย basil basil Thai basil ก็คือพระใบกะเพราบ่สิว่าซั่นเนาะจริงๆแล้วเขาเรียก basil นะคะ basil อุ๊ยเอิ้นยากใบกะเพรานั่นล่ะค่ะเอาเว้าง่ายๆเนาะเอ่อใบกะเพรานี่นะคะ ก็เป็นพืชอิหยังล่ะหือก็เป็นพืชใส่อั่นกับข้าวนี่แหละเนาะอืมเว้าง่ายๆเนาะเพราะว่าบ่บ่ต้องเอาอ่าแบบว่าอั่นแหมวิชาการเกินไปบ่ต้องนะคะนะเอาแบบบ้านๆเฮาเนี่ยเนาะค่ะก็ก็ใบกะเพราเนี่ยเอาไปผัดไปใส่แกงก็ได้เด้อค่ะต้มยำก็สิแซ่บคือกันนะคะนะอืมแต่ว่าเรื่องผัดผัดกะเพราเนี่ยนะคะ บ้านเราเนี่ย อ่า บ้านเราเนี่ยเขาจะเรียกอะไรนะคะ ผักสิ้นคิดเพิ่นว่า เออ ผัดผัดสิ้นคิดมันบ่ได้สิ้นคิดเด้อค่ะเด้อผัดกะเพราเนี่ยมันแซ่บอืมมันแบบเป็นอะไรที่มีรสชาติอะเนาะอืมคนก็สิมักค่ะเพราะว่ามันออกร้อนมันร้อนนะคะ มันเผ็ดนะคะ ทุกอย่างนี่มันแบบว่า perfect กินแล้วบ่เลี่ยนน่ะค่ะเออก็คือผัดกะเพราเนี่ยแหละค่ะบ่ได้สิ้นคิดค่ะ คิดดีแล้วที่จะกินนะคะ <laughs> ใบกะเพราน่ะค่ะเนาะเอ่ออยู่แถวนี้บ่แพงค่ะเบิ่งดูค่ะกำบักใหญ่แล้วเพิ่นก็บ่ได้ใส่ยาเนาะค่ะเนาะอันนี้ผู้เฒ่าเพิ่นมาขายที่โตนค่ะ สงสารพจมานก็เลยซื้อมาสองกำนะคะเด้อเนี่ยเบิ่งดู หอมๆค่ะ แต่มันก็จะมีพันธุ์อีกพันธุ์หนึ่งก็คือก้านออกสีม่วงๆนะคะ เป็นก้านสีม่วงนะคะ อันนี้สีขาวเนาะ ก้านสีม่วงเนี่ยส่วนมากก็หายากอยู่เนาะ เออ ไม่ค่อยจะมีใครปลูกเนาะ แต่ก็มีคนปลูกอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าก็เหมือนจะปลูกไว้ไว้กินในบ้าน พจมานก็ไปซื้อมาโดนไปสามสี่ต้นก็เลยเสียบไว้อยู่ แต่ยังไม่รู้จะจะติดหรือเปล่าเนาะ ก็คอยดูกันต่อไปเนาะ อันนี้ใช้เมล็ดนะคะ ปลูกด้วยการใช้เมล็ดหรือว่า อ่า กิ่งเนี่ยค่ะ คือซื้อมาแล้วใช่ไหมคะ <laughs> ตัดแล้วก็ไปเสียบได้ค่ะ เสียบลงไปเลยค่ะ แล้วก็รดน้ำเขานะคะ เขาก็ไม่ได้ชอบน้ำมากมายนะคะ เออ ให้น้ำมั่ง ถ้าขาดน้ำก็ขาดใจเหมือนกันนะคะ ก็คือเอาแบบธรรมดานะคะ น้ำสองสามวันทีนึงอะนะคะ ให้เขานะคะ แล้วนี่คือดอกของเขานะคะ ดอก basil basil นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือดอกดอกกระเพราค่ะ ดอกกระเพรา อันนี้ว่าได้แก่นะคะเด้อ เออว่าได้แก่ ถ้าแก่แล้วมันจะมีเมล็ดนะคะเนาะ เออ ก็เอาเมล็ดอันนั้นก็ห้อยโรยโรยนะคะ เอามาปลูกกันนะคะ เอ่อสำหรับคนที่เขาปลูกขายก็ทำเป็นสวนนี่เขาก็ต้องใช้เม็ดนะคะ เมล็ดนะคะ เมล็ดนะคะ ก็มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ ไม่ใช่ร้านขายยานะคะ ให้ไปร้านที่เขาขายเอ่อเกี่ยวกับพวกพวกเกษตรพืชเกษตรโดยตรงนะคะ เอ่อไปหาซื้อมาใหม่ค่ะ แล้วก็เสียบเสียบถ้าใครมีกระถางที่ดินน้อยก็ใส่กระถางนะคะ แล้วก็เสียบเสียบลงไปเลยนะคะเด้อเอาไว้กินไว้ใช้ไว้ดมเวลาจะเป็นลมนะคะ อันนี้พจมานก็ลองแล้ว <sighs> มันก็แห้งดีค่ะ อืม เนี่ยค่ะ อ่า ผัดในเมืองไทยอะนะคะ ถ้าพูดถึงผัดเผ็ดแล้วนี่ก็มีผัดกะเพราเนี่ยนะคะ ที่คนกินแล้วไม่เลี่ยนเนาะ อืม เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเผ็ดรสชาติชิดชาดนะคะ เอ่ออ่ะขอเผ็ดๆหน่อยอะไรเงี้ยนะคะ บอกพ่อค้าแม่ค้าขอเผ็ดๆหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็จะให้เผ็ดๆใช่ไหมคะ เออ แล้วก็กินอร่อยค่ะ พูดถึงแล้วกินอร่อยเนาะ อืม เอ่อ ลองลองดูนะคะ ที่บ้านไหนไม่มีก็เอาไปปลูกนะคะ ปลูกลองดูเนาะ เสียบใส่กระถางไว้ก็ได้ ถ้าไม่มีที่เนาะ ไม่ต้องมาบอกว่า โอ๊ยยายพจมานกับบ้านคอยว่ามีที่เขาเซาเขาอยู่ โอ้ยพจมานก็เซาเขาอยู่คือกันละค่ะ <laughs> พจมานก็ใส่กระถางค่ะ ซื้อกระถางมาใส่เอาเด้อค่ะเด้อ <laughs> นะคะเนาะ เห็นบ่เนี่ยคือใบกะเพรา อ่า ถ้าสีม่วงก็สีเข้มข้นกว่านี้เนาะ ถ้าสีม่วงนี่ก็สีอันงามอ่ะ หอมกลิ่นจะแรงกว่านี้เนาะ อืม มันสิออกร้อนๆนะคะ มันจะเป็นร้อนๆ มันก็จะมีพันธุ์อีกพันธุ์หนึ่งที่อยู่ทางภาคใต้คือใบยี่หร่านะคะ ยี่หร่า ยี่หร่านะคะ ก็คล้ายๆกันนะคะ เผ็ดเผ็ดร้อนๆเหมือนกัน แต่ว่าใบใหญ่กว่าใบกะเพรานะคะ อืม เขาเรียกใบยี่หร่านะคะ อ่า ใบยี่หร่าพจมานก็เห็นแต่ทางภาคใต้เนาะ ทางภาคอื่นพจมานก็ไม่ค่อยเห็น <laughs> เพราะพจมานอยู่ภาคใต้มาก่อนเนาะ อันนั้นก็ผัดใส่เนื้อใส่อะไรก็แซ่บค่ะแซ่บ เพราะว่ามันได้รสชาติ แล้วก็เป็นยาดีชนิดหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปหากินยาแคปซูลแคปซูล โอ้ยกินอีหยังขนาดนั้น เสียเงินอีหยังค่ะ ของในครัวเรือนบ้านเรานี่แหละค่ะ ดีที่สุดนะคะ ดีที่สุด เพราะว่ากินเข้าไปแล้วมันก็เป็น เป็นการป้องกันค่ะ บ่แม่นว่าไป บ่แม่นกินแล้วเป็นยารักษาเด้ค่ะ บ่แม่น บ่แม่น อย่าไปเข้าใจผิด พจมานไม่ใช่หมอนะคะ พจมานเป็นหมอนวดนะคะ ไม่ใช่หมอรักษานะคะ ก็คือ กินเข้าไปแล้วมันเป็นการป้องกันนะคะ ป้องกัน เอ่อ พวกภูมิแพ้ พวกที่มีโรคไอ้นู่นไอ้นี่นะคะ ซึ่งมันไม่ได้ใหญ่โตมากมายนะคะ ไม่ใช่ว่าโรคร้ายแรงนะคะ อันนี้เขาไปทำเป็นเกราะป้องกันในร่างกายของเรานะคะ ก็คือทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะคะ เพราะว่าในใบกะเพรานะคะ มันเผ็ดมันร้อนใช่ไหมคะ แต่เวลาเรากินผัดกะเพรา มันต้องมีพริกมีกระเทียมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น สามสี่ ตัวเข้าไปเนี่ยนะคะ เขาไปช่วยรุมเลยค่ะ รุมในร่างกายเราว่า ผู้ใดเข้ามาในร่างกายมึง ฮะ กูสิจัดการมันเลย <laughs> มันจะเป็นประมาณนี้นะคะ <laughs> ก็อย่างนี้นะคะว่าใบกะเพราบ้านเราผักสวนครัวเนี่ยดีที่สุดนะคะ ใครที่ไม่เคยกิน ก็หัดหัดฝึกฝึกกินดูนะคะ เพราะว่าเด็กเล็กเด็กน้อยบ้านเราเนี่ยก็จะไม่ค่อยกินผักที่มีกลิ่นแรงๆนะคะ เพราะว่า โอ้ยเหม็นเมียหรอกคนว่า เออเหม็นจังเลยค่ะ พยายามให้มันหอมสิคะ แล้วคุณจะรู้สึกว่า ชีวิตนี้ขาดเธอไม่ได้จริงๆนะคะ อืม ลองลองนะคะ เอ่อ เป็นผักพื้นบ้านง่ายๆบ้านเรานะ พจมานก็รู้นะคะว่า เอ่อ เอฟ ซี ทั้งหลายนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ที่อยู่ต่างประเทศหรืออยู่ต่างจังหวัดอื่นนะคะ แทบทั้งนั้นก็คือปลูกใบกะเพรากันอยู่แล้ว สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ อ่ะ ไม่ขอเอ่ยชื่อ แต่ว่ารู้แหละว่ามีบางบ้านเนี่ยถ้าปลูกกันอยู่นะ เยอะแยะเลย อยากกินแล้วก็มากิน ผัดกะเพรานี่ทำได้ทุกอย่าง ผัดปลาหมึก ผัดกุ้งนะคะ ก็คือผัดทะเลนะคะ ได้หมด ผัดเนื้อ ผัดหมู ผัดไก่ ผัดปลาได้หมดนะคะ เพราะว่ามันเป็น เป็นผัดที่มีรสชาติอะ แซ่บน่ะนะคะ อร่อยอะเนาะ อืม พูดง่ายๆเนาะ มันอร่อย เออ ก็ ก็น่ากินอะ พูดง่ายๆ น่าทำกิน เพราะว่ามันไม่ ไม่ ไม่แพงด้วย ถ้าสมมติบ้านไหนไม่มีนะคะ ไปตลาดเนี่ยนะ เนี่ยดู ห้าบาทนะคะ ห้าบาท พจมานซื้อมาสองกรัม สิบบาทเองค่ะ ดูนะคะ เออ พจมานทำขายกินเองมั่ง เพราะว่าพอทำขายให้ลูกค้าบ่อยๆเนี่ย มันมีความรู้สึกว่าอยากจะกินเอง อยากจะกินบ้างนะ <laughs> เนี่ยทำง่ายๆนะคะ ไม่ต้องไปอะไรมากมายเนาะ เออ หากินง่ายๆแบบนี้นะคะ บ้านเราอะไรอะไรที่อยู่ในบ้านเราทำได้นะคะ ทำแกงต้มยำได้นะคะ ต้มยำก็หอมเนาะ อืม ใส่ต้มยำก็อร่อยด้วยนะคะ โอเคนะคะ ทุกคนเนาะ พจมานจะไม่สาธยายมากนะคะ ก็ลองเอาไปทำกินดูนะคะ ไม่ได้ว่า โอ้โห นี่ผัดกะเพราไข่ยังได้นะคะ ผัดกะเพราไข่อาจจะคนบางคนจะไม่เคยทำเนาะ ผัดกะเพราไข่ดาวก็มีนะคะ ผัดกะผัดกะเพราไข่เจียวยังสิแหม มีเบิดนะคะ ผัดกะเพราหมูกรอบนะคะ มีหมดทุกอย่างนะคะ ก็ลอง ลองทำดูว่าเดี๋ยวพจมานก็จะมีทำมาให้ดูเรื่อยๆนะคะ ว่าเป็นอาหารที่แบบว่า ฮ่องเต้เนี่ยไม่มีโอกาสได้กินกันแล้วกันนะคะ ถ้าใคร เอ่อ ยังไม่ได้กินก็กินซะคะ เพราะว่าเมื่อตายไปแล้วไม่ได้กินแล้วท่านจะเสียใจ เพราะว่าเป็นของแซ่บที่สุดในปัตตภีนี่นะคะ <laughs> โอเค จบแล้วล่ะ แหม จะจบตั้งนานไม่จบสักที มีคนแอบดูไงฮะ มี เอฟ ซี แอบดูอยู่ <laughs> เขารู้ว่าพจมานในบ้าหรือเปล่า คุยอยู่คนเดียว บ่แม่นค่ะ พจมานกำลังคุยกับกล้อง <laughs> แล้วเจอกันใหม่นะคะ ทุกคนเนาะโชคดีนะคะปราศจากโควิดทุกท่านนะคะ ดูแลตัวเองนะคะ การ์ดอย่าตกนะคะพจมานมีค่ะแต่วันนี้พจมานนั่งอยู่คนเดียวอีกแล้วพจมานก็เลย ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ใส่นะคะ ก็เลยถอดนะคะ วันนี้นะคะ เอ่อ หมวกนี่นะคะ พี่นันทนาการจากคุณน้องมาดามกบ Channel นะคะ ซื้อมาฝากนะคะ มาดามกบ Channel นะคะ หมวกสีชมพูชมพูหวานแหววนะคะ ของคุณน้องเอามาฝากพจมานนะคะ เออวันนี้พจมานก็เอ่อผลไม้ละไม้นี่ก็เป็นของ เอฟ ซี ที่อยู่จากเอ่อปราจีนเออไม่ใช่ดิโอ้อา คุณขวัญคุณขวัญมาเลยคะ โอ้ยแต่แล้วคุณขวัญมาทักทาย เอฟ ซี หน่อยเร็ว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 มาสวัสดี เอฟ ซี หน่อยสิโอ้ยคุณขวัญมาไงญาติมาอีกแล้วค่ะเนี่ยเนี่ยคุณขวัญทักทายทักทาย
ครับ
อ่าเนี่ยเนี่ยคุณขวัญนะคะคุณขวัญช่วงนี้ขายไก่ได้เยอะไหมคะ
เดี๋ยวอยู่ครับ
โอ้อยู่เยอะอยู่เหรอคะ
ครับผม
วันละยี่สิบได้ไหมคะ
โอ้ได้ครับ
เออเห็นไหมคะช่วงนี้คุณคุณคุณขวัญโอเคอยู่นะคะ
ไปแล้วครับ
อ่าโอเคค่ะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ thank you มากๆนะคะ ที่มาเอาเสียมเสียมคืน <laughs> นี่ค่ะเพื่อนข้างบ้านนะคะ ก็เดินไปเดินมาทักทายกันนะคะ พวกเราก็ไม่เหงานะคะ เพราะเรามีเพื่อนเนาะค่ะเนาะเออทุกคนก็ อย่าลืมนะคะว่า เอ่อเมื่อเป็นอะไรเมื่อมีความรู้สึกว่าเราเป็นโน่นเป็นนี่เราก็พิจารณาตัวเองก่อนนะคะไม่ใช่วิ่งแต่ไปหาแต่หมอนะคะหมอนั่นน่ะเขาไม่ได้เป็นเองเราเป็นคนเป็นนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องสังเกตตัวเองนะคะไม่ใช่ว่าเป็นเป็นอะไรก็ไปหาหมอเป็นอะไรก็ไปหาหมอหมอก็คือหมอดูหมอเดาหมอหมอทั่วไปก็คือเขาก็ต้องฟังดูอาการก็อาจจะเกิดจากตรงนู้นตรงนี้แต่โรคบางโรคมันก็คล้ายๆกันนะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปซีเรียสนะคะเป็นอะไรก็พยายาม ดื่มน้ำเข้าไว้นะคะอย่าไปกินน้ำเย็นนะคะน้ำธรรมดานะคะเออโอเคค่ะ <laughs> จบแล้วค่ะเพราะเมื่อกี้คุณขวัญมาเอาเสียม <laughs> ยืมมายังไม่ได้เอากลับค่ะ ก็เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้านะคะขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะบ๊ายบาย